ผู้ชายกับผู้หญิงขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์บินไป ผู้ชาย ตก
อ่า
แต่ผู้หญิงไม่ตกเพราะอะไร
ผู้ชายตกเพราะไม่ระวังตัว
ผิด
เพราะอะไรครับ
เพราะผู้หญิงใช้ผ้าอนามัยแบบมีปีก เออไม่ตลกว่ะ
ไม่เป็นไร
เขาเซ็งปั๊บ ไหน
สวัสดีครับผม
ได้ได้ได้
สวัสดีครับคุณพีทครับอ่า ยังไงครับ อาการเป็นไงครับ <laughs> มาแล้ว
ต้องทำไง คุณถามว่าเดี๋ยว
สวัสดีครับ
นึกว่าให้ตลกแล้วหัวเราะแล้วกินเลยอะไรอย่างงี้
อ่ะยัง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 เราเราคุยกันก่อนเออเรา
อ๋อยังยังยัง เอาคุยก่อน อยากให้รีบกินอยากให้รีบ
เราคีบลุกหน่อยสิ เออเมื่อกี้ยังดีอยู่เลยอืม
ว่า ผมอยากใส่แว่นเลย
อืม
ใส่แว่นดีป่ะ
อ่ะเราเอาเอาเอาไปใส่ไหมครับลองลองดูลองดู
ลองใส่ได้
เป็นไงอ่า
ดีนะดีขึ้นนะ
มันมันดูดีมากกว่ากับอยู่บนหน้าผมไปอยู่บนหน้าคุณแล้วดูดีจริงครับ
จริงป่ะ ทำขอเลยแล้วกัน ขอเลยได้ไหม
ขอเลยแลกกับนาฬิกาได้ไหม
ยังยังยัง เขาเรียกกันเขาเรียกกันเลยครับ
อันนี้จริงๆไม่ใช่เรื่องตลกด้วยเป็นเป็นเรื่องผีครับพี่ผมจะมีทุกครั้งเลยเรื่องผีอันนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเลยคือผมเป็นอ่าเขาเรียกว่าอาการผีอำจริงๆมันมีโรคไอชื่อทางวิทยาศาสตร์ใน sleep paralysis อะไรเงี้ยเออมันก็คือแบบว่ารู้สึกตัวแต่ว่าขยับไม่ได้ แล้วผมนอนอยู่พี่แล้วก็ คืนนั้นอะ ระหว่างที่นอนอยู่แล้วเซิมซื้อตอนนั้นน่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองเสร็จแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่ามีเหมือนผู้หญิงชุดขาวผมยาวอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาก็เดินมา รู้สึกว่าเขาเดินมาแล้วมันเป็นเงาพี่เคลื่อนมา มากระซิบข้างหูว่า ขอสิงหน่อย ขอสิงหน่อยผมอะสลึมสลือ มีแต่ลีโออะไปเปิดในตู้เย็นเอาดิ คุณนี่ก็แข็งอยู่เหมือนกันนะ นะ
นี่ตลกแล้ว
ฮะ
ตลกแล้วใช่ไหม
อันนี้อันนี้ พูดไปก็เขินอันนี้ดีที่สุดของผมแล้วสำหรับวันนี้อืม ยังนิ่งอ่าอันนี้ถ้าต่อจากนี้ก็คือไหลยาละ จะไม่เหลือเฮียอะไรละ เอามาตายตรงนี้ โดนนะเนี่ย ไปก่อนไปก่อน
นี่โดนเนี่ย
โดนนี่ เออคุณ
นี่โดนเนี่ย
อาจริงนิดนิดเดียวโดนเลย
แต่เมื่อกี้แป๊กอะ
ฮะ
ไอ้มุกเมื่อกี้แป๊กทั้งหมดเลย อันนี้ไม่โดนโดนโดนไปเลย โดนโดนไปเลย
โดนโดน โดน
แต่ครูนี่ไงนี่ไงต้องโดนกูแหละมึงต้องโดนกูแหละ
โดน โดนโดน
หมากูแดกๆนะเนี่ย
โอ้มาใส่ดิสเออก็คิดว่าชอบดิสแต่ในเพลงอะดิ
นี่อะไรเล่นกินกินสนุกสนานไงเป็นไม่มีอะไรจะคิดมากอะ
อืม อืมโอเคโอเคอืม กูโดนอีกแล้ว แต่รายการเราไม่ต้องกั้นขำกันนะพี่
อืม
ไม่ต้องรู้สึกว่าเอ้ยแม่ง
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้การขับมึงไม่ตลกจริงมึงไม่ตลกจริง
ขอโทษครับพี่ งั้นข้ามมุกหนึ่ง มึงไม่ต้องเล่นแล้วพี่เมื่อกี้ถือว่าได้ละ
อ๋อไม่ให้ผมได้หรอ โอเคนี่เด็ดเล่าต่อเลยเนี่ย
หรือพี่พี่พี่มีพี่มีต่อไหมพี่มีไหม สักหนึ่งสักหนึ่งไหม
โกแป๊กเลย
เฮ้ยก็ลองดูก่อนดิ
เฮ้ย แป๊บนึงนะคิดแป๊บนึง
อืม
อ่ะ กินดิ
โอ้ไม่เคยเจอคนแบบนี้ไง
มึงเจอวันนี้น่ะแดก
ไอ้ อยู่นี่นะ
ก็นึกอยู่ คนบ้าคนนึกมาหัวเราะคนนึกไอ้บ้า
พี่พี่ชอบฟังพวกไลฟ์โค้ชไหม
ใช้ได้ฟังฟังฟังอยู่บ้างฟังอยู่บ้าง
มีไหมฟังแบบ คือผมเป็นคนแบบว่าชอบเขาเรียกว่าหาแรงบันดาลใจอะไรเงี้ย
อืมฟังฟังบ้าง
แล้ววันนั้นแบบ ไลฟ์โค้ชเขาพูดดีมากเขาบอกว่าเราอะต้องออกจาก comfort zone
อืม
เออต้องลองชีวิตเสี่ยงๆต้องลองออกไปอยู่ในพื้นที่ที่รู้สึกไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยเขาก็พูดให้แรงบันดาลใจผมผมก็เฮ้ยเรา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 ได้รับมาเรา
อืม
inspire มาแล้วก็เฮ้ย เราอยากจะช่วย คนอื่นให้ได้รับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้บ้าง
อืม
เลี้ยงปลาช่อนไว้ในบ่อหยิบโยนออกมาเลย ออกจาก comfort zone เลยออกจากน้ำโยนลงมา
อืม
เชื่อไหมฮะมันดิ้นดิ้นอ่ะดีใจอ่ะได้ออกจาก
อืม
comfort zone ดิ้น
อืม
ผมช่วยเขามาเนี่ย
ลองแปลลองแปลให้ขยายความ
เขา get อืม แต่เขาอ่าแปะเออเขายุคูแปะนะอืมเขาก็ไม่ขำไงอืม
คือมันน้ำแห้งๆของเขานอกมันอยู่มันตายแล้ว
มันไม่ได้ตายมันดีใจไงผมเห็นผม
มันต้องดิ้นโหดกว่านั้นดิ้นไม่สนุกต้องดิ้น
มันดิ้น ดิ้น
มันต้องดิ้นโหดนี่นี่
วิบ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 วับวับ
ดิ้นไม่ตลกนี่มันดิ้นไม่แรงพอ
อืมอืมอืม
นี่เก็บหนักแล้วเนี่ยเก็บหนัก ประมาณนี้
แพ้แพ้แพ้ อืม
เป็นรายการที่ตื่นเต้นมากเลย
จริงเหรอ
ตื่นเต้นมากเลยเพราะไม่รู้จะพูดอะไรเลยไม่รู้
เนี่ย ไม่ใช่ตื่นเต้นมึงเมามึงเมา
อ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม
เอางี้ดีกว่าเรื่องผมถามคำถามได้ป่ะ
อืม อ่ะได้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 
ขนมยังกินไม่ได้
หนมโก๋ไง
ผิด
ยอม
ขนมฉันไม่ใช่ขนมเธอกูให้มึงกิน อ่ะเนี่ย มันแค่นี้มึงก็หาแล้ว
คือมันไม่ ไม่กคือผมไม่ได้ขำเพราะว่ามันเป็นมุกขนมใจขนมเธอ
อืม
ผมขำว่า
กูให้มึงกิน
ทำไม พี่ถึงเอาเรื่องนี้มาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
กูชอบกูชอบแบบนี้อ่ะ เอากิน ชอบไหมเอ
คือ
อตบมือ เออ
เนี่ย กูอยากเจอคนแบบนี้ อันนี้เป็นคำถามเหมือนกัน
ครับ
อยากจะถามพี่ด้วยความว่าอยู่ในวงการอ่าแรปเปอร์นะอยู่ในวงการฮิปฮอปมาเป็นเวลานานแรปเปอร์คนไหนเป็นเจ้าของโรงพยาบาลครับพี่รู้ไหม
อมยราบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยอม
เคนดิกลามา แรปเปอร์คนไหนขี้เกียจทำงาน
ผมเอง ใครจะอยากทำงานแดก ผมครับผมครับ
เผลอๆจะดีกว่าคำตอบกูด้วยเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่พี่อ่ะ
ครับผมไม่อยากทำงานอาจจะเป็นไดมอนด์แล้วกันขี้เกียจไดมอนด์ไหน
อ่าไม่ใช่ยังไม่ใช่ครับ เคนดิกลามะ แรปเปอร์คนไหนเก่งคณิตศาสตร์
มิลลิอาจจะเก่งเลขนับเลข
อ๋อมีเพลงสิบเจ็ดนาทีอะไรอย่างงี้
ใช่เขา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 พูดเลข
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูเลย
เขาอายอม
Younggu เนี่ยคุณไปตอบตัวเองในข้อนั้นจริงๆคำตอบที่ถูกคือข้อนี้
อ๋อผมนับเลข หนึ่งทีสองที
อ่า
อ๋อ
คุณช่วยสอนให้เด็กไทยรู้จักนับเลขนะ
ถูกขอบคุณครับ
อันนี้คุณคุณคุณทำดีครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากที่เอาผมมาเป็นข้อหนึ่งข้อในนี้ครับ
เฮ้ยมันมันขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ก็เมื่อกี้ผมพูด Younggu มันผิดไงเนี่ยมียังกูแล้วไง
อ๋ออ๋อมันมัน
มันมีมันมี
มันมีมา
มันมีแต่ผมตอบผิดเอง
ว่าผมเหมือนผมเตรียมตัวศึกษาคุณมาอืม
ผมแม่ง ผมรู้สึกผิดมาก
รู้สึกผิดมาก
ใช่เพราะว่ามันคือนับเลขผมเองไง คณิตศาสตร์คุณ
ครับ
ให้ผมเสียใจตัวเองมาก
เสียใจ ผมก็เสียใจเหมือนกันครับ เสียใจที่มาเจอมึงเนี่ยวันนี้ อ่ะมีไหมตอนนี้มัน
อ่าครับครับ
เธอมากลับไปฝั่งคุณแล้วอ่ะคุณมีคำถามอะไรไหมอ่ะ
อ่าอ่า อ่ามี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 ตลกตลกเลย
แสดงว่ามีเยอะเลยอ่ะ
มี ปลาอะไรกินไม่ได้
ปลาอะไร
เมื่อกี้ขนมชั้นใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้ปลาอะไรกินไม่ได้
ก็ปลาช่อนตัวที่แม่งออกมาจาก comfort zone ตัวนั้น
ไม่ใช่
ปลานิล
ไม่ใช่
ปลาอะไร
ปลาช่อน
อ่ะกูตอบไปแล้วไงปลาช่อน
ปลาช่อนแปะสะโต๊ะข้างมึงแดกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะมันโต๊ะข้างไงไม่ให้โต๊ะมึง
อยากกินอ่ะ
ไม่ใช่ของเราไปกินได้ไง
อ้าวบางทีขอเขากินได้ไหมเออพี่พี่ขอชิมหน่อยได้ไหม
อ่ะ อ่ะให้กินให้กินก็ได้อ่ะให้กินเขาให้กิน
เอาก็กินก็ก็ ซดเข้าไปก็กินได้
อ่ะกินก็กินก็กิน
โอเค
โอเค ยอม
อ่ะสรุปกลับมากูถูกเลย
อ่ะแค่นี้ไม่มีแล้ว
ชอบคำถามนะ จิตรกรคนไหนมีรสนิยมแบบแนว บี ดี เอส เอ็ม
ยอม
ได้ลองแบบเฮ้ยแวนโกงแวนโกอะไร
ไม่รู้สึก ไม่รู้จักชื่อจิตรกร
ไม่รู้ไม่รู้เลย ปิกัสโซ
ทำไมอ่ะ
ปิคาโซแฮ่ เงียบกิ๊บ จิตรกรคนไหนชอบวาดรูป
ผมไม่ทราบ
อ๋อพวกกูเป็นสาวเหมือนกัน ผมก็เป็นสาวก็เป็นผู้เหมือนกันแหละ
ผมไม่ทราบผมไม่ทราบ
ขอโทษครับผมไม่ทราบ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะอ่ะของพี่บ้างอ่ะมา
เอาผมนะ
ครับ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 
ผู้ชายกับผู้หญิงขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์บินไป ผู้ชาย ตก
อ่า
แต่ผู้หญิงไม่ตกเพราะอะไร
ทำ
ผิด
ยังไม่ได้พูดเลย
อ๋ออ๋อ
ผู้ชายตกเพราะไม่ระวังตัว
ผิด
เพราะอะไรครับ
เพราะผู้หญิงใช้ผ้าอนามัยแบบมีปีก เออไม่ตลกว่ะ
ไม่เป็นไร
พอเซ็งปั๊บ ไหน
เหี้ยกูโดนแม่งเลย แรปเปอร์เขาเนี่ย เราไม่คิดไง
นี่ไงมึงเจอแล้วเนี่ย
โอ้ย
หนีตำรวจด้วย
หนีตำรวจอ่ะวิ่งแบบพี่ตูน
ไม่ได้แล้ว
ผมจับทางคุณได้หมดแล้วคุณพีท ผมจะไม่ตกเป็นทาสของคุณอีกต่อไป
ผม ผมจะเล่าเรื่องนี้ดีกว่า
อืม มีอะไรก็ว่ามาเลย
ไม่มีเรื่องอะไรตลกในชีวิตเลยอะ
เหมือนถ้าเกิดเอาดาวขำมินมาเอาอูโน่เหล่าทองมาเอาพี่มาสามคนเอามาคุยกันนะผมอยากนั่งดูตรงนั้น อัดเป็นพอดแคสต์อะไรก็ได้
เอาโจโล่งมาด้วย
เออเออเออโอ้โหวันนี้หนักเลย
แรปเอกด้วยด้วยนั่งด้วยกัน
โอ้โอ้ด้วยกันห้าหกคนอืม
นั่งด้วย
ผมด้วยเหรอ ครับ กูด้วยกูพูดไม่รู้เรื่องด้วย
ผู้รู้เรื่องแต่ก็ต้องมีคนไม่รู้เรื่องแบบผู้รู้เรื่องด้วยหนึ่งคนไงเพราะมัน
อ๋อจะได้
จะได้ใช่ป่ะมันจะได้มี
พอจะไกด์ทาง
ใช่ไม่งั้นมันไม่รู้เรื่องหมดเลยเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่
ครับผม
ถูกไหม
เฮ้ยหรือหรือว่าคุณ ลองฟรีสไตล์ให้ผมฟังได้ไหมเดี๋ยวผมเปิด beat อะไรเงี้ยแบบสดๆเลยได้ไหม
เอาคุณแล้วแล้วเอาเปิดบีไปดิเอาเปิดไปดิอ่ะ
อ่าอ่าสักหน่อยสักหน่อย
ก็ อ่า อ่า พยัญชนะไทยมีกี่ตัว อ่า ตอบมาสิ
มีสี่สิบสี่ตัว
ผิด
อ่ะ
ผิด
มีกี่ตัว
สี่สิบห้า
อ่ะทำไมอ่ะ
ดอผู้ใหญ่มันต้องมีดอผู้ใหญ่ดอเด็กก็ต้องมีดอผู้ใหญ่
<laughs>
แดก
อ่ะ
แดกสิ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 
อ่ะ แดกแดกอะแดกมันน้ำอ่ะ
ไอ้
เปรี้ยวชิบหายไอ้
ไอ้
ไอ้ไอ้อ้าอ้าไอ้ เอเอ
อ่ะ
เอ เอเอเอมึงไอ้ยังกู
อ่ะ
กูยังมีลู
ไอ้
ลูในหูหูหู เอาไม้จิ้มฟันไปแคะแคะ เลือดไหลแจ๊ะแจ๊ะแพะร้องแบะแบะเฮ้ยพอได้เหรอเฮ้ย
ฮ่า ดีดีดี
พอได้ไหม
ดีดีเป็นแรปเปอร์ได้เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวนะเป็นเป็นได้เหรอแค่นี้ก็เป็นได้แล้ว
เป็นได้ละ เป็นได้ละ
เฮ้ย
จริง
เอ้ยผมอยากรู้ว่าไอ้วิบวิบวิบวับวับเพลงกูเนี่ยวิบวิบมันมันมายังไงมันมายังไง
มันก็เหมือนเพลงเพลงมันก็
ตอนนั้น คือแบบอาบน้ำอยู่อะทำทำเพลงอยู่ดีก็
ใช่อันนั้นใช่ใช่ใช่
วิบวิบวับวับอยู่คนเดียวตอนนั้น
ใช่คิดเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดบีท
คุณก็เปิดบีท
คิดไปเรื่อยเหมือนคิดมุกอ่ะคุณคิดมุกไงอ่ะ ผมก็ผมก็ไม่ได้คิดเคยคิดมุกมาก่อนคิดแต่เพลงถูกป่ะ
เออไม่อ่าคือพี่ก็
มันคนละแบบคนละเวอะนะ
มโนไปว่าเอ๊ะถ้าถ้าอยากบอกเอ้ยมุกนี้จะทำยังไงให้ให้มันทำงานไงของพี่
ใช่ ใช่
วิบ
ใช่มันทำงานไงในหูคน
อ่าในหูของคนอื่นด้วยอ๋อ
ถูกต้อง ในหูคนเราต้องเล่นกับในหูเขา
เข้าไปเล่นในหูเขาเฮ้ยโอ้โหผมชอบคำนี้ชอบคำนี้
ใช่ ชอบคนนี้แต่อย่าไปเล่นเขานะ
อืม เฮ้ยวันนี้ก็
ยัง
happy มากได้มาเจอกับพี่ๆนะครับแล้วก็เล่นจริงๆแฟนคลับอยู่แล้วตามตามมานานตามตามแต่ก่อนโชมีอะไรแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณครับจิตใจขอบคุณครับ มีคำถามอะไรไหม
ไม่มีฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีเล่นเลยละ
ไม่มีแล้วพอละ
อยากเล่นเลยอยากเล่นเลย
<laughs> กูเตรียมมาแค่นี้เอออ่ะคุณเอาคุณอยากเล่นอะไรคุณเล่นอะไรคุณเล่นมามา
เอาเหรอ ไม่แล้ว
อ่า
หมดเหมือนกัน
อ่าไม่มีเหมือนกัน
ใช่
ไหลไปเรื่อยคนดูจับทางคุณไม่ถูก
จริงไหม
อืมจริงคุณก็จับทางตัวเองไม่ถูกตอนเนี้ย
ถูกต้อง กูไม่รู้มึงเป็นเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณท่านใดนะคะ ที่อยากจะสนับสนุนรายการวงลั่น หรือเชิญเราไปออกอีเวนต์ต่างๆ สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ